สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชม รถยนต์ Honda City นะคะสำหรับคันนี้ EHEV RS สีเทาเมทิเออรอยค่ะ กับราคาใหม่นะคะ ปรับลงถึง สี่หมื่น บาท คันนี้ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Honda City EHEV รุ่นท็อปสุดนะคะ รุ่น RS ค่ะ คันนี้เป็นรถของลูกค้าเมย์เองนะคะ เตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้ค่ะ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการจัดส่งด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ บริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ปลายทางอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เดินทางมาดูรถที่โชว์รูม จากนั้นก็ทำการโอนจองเข้าบัญชีบริษัท รอรถมาลงจากโรงงานนะคะ เมย์ก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่ง หลังจากนั้นค่ะ ลูกค้าก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็โอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมย์ออกใบเสร็จนะคะ แล้วก็ส่งให้ทางไลน์ก่อน แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ พนักงานขับรถจะนำรถไปจัดส่งให้ที่บ้านลูกค้าในช่วงเช้า ในวันที่เรานัดหมายกันค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อซื้อรถกับเมย์ได้นะคะ โดยการทักมาทางเพจค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหรืออีกหนึ่งเพจนะคะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวัน หรือแอดไลน์ ไอ ดี ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ ค่ะ กดค้นหาตรงช่อง ไอ ดี นะคะ หรือท่านใดต้องการจองทันที สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด ค่ะ ติดต่อกับเมย์ได้โดยตรงทุกช่องทางนะคะ เมย์ตอบแชทเอง รับสายเองไม่มีแอดมินค่ะ เช่นเดียวกับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ติดตามชมคลิปรีวิวรถยนต์ Honda ของเมย์จากช่อง YouTube นะคะ จากนั้นก็เดินทางมาดูรถที่โชว์รูม แล้วก็ได้ซื้อขายกันนะคะ แบบนี้พรุ่งนี้ก็จะได้จัดส่งกันแล้ว วันนี้เมย์มาทำรีวิวให้ชมกันค่ะว่า คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นการสำหรับฟิล์มนะคะ คันนี้เหมือนเดิมเลย เมย์แถมในส่วนของฟิล์ม สาม เอ็ม เซรามิก เกรด ซี เอ็ม Plus นะคะ มืดด้านนอก ใสเคลียร์ด้านใน ขับง่ายสบายตา กัน ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าของเมย์เลือกทุกบาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมย์มีให้เลือก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกบานเลยนะคะ จะเป็นฟิล์มดำด้านนอกแต่ว่าสว่างด้านในนะคะ ภายในก็จะใสเคลียร์แบบนี้เลยนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกบานเลยค่ะ ขับง่ายสบายตาไม่ร้อนนะคะ ระบายความร้อนได้เร็ว ปกป้อง ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนะคะ ติดตั้งที่ศูนย์ Honda โดยช่างฟิล์มของ สาม เอ็ม และมีบัตรรับประกันให้ถึง เจ็ด ปีเต็มค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังติดตั้งสเกิร์ตรอบคัน ที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็สเกิร์ตด้านหลัง ด้านข้างนะคะ ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานสำหรับรุ่น อาร์ เอส ทั้ง EHEV แล้วก็ Turbo นะคะ จะมีสเกิร์ตด้านข้าง ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาอยู่แล้ว แต่ที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ชิ้นงานติดตั้งที่มุมกันชนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวรถนะคะ ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีสองชิ้นสำหรับด้านหน้านะคะ เป็นชิ้นงานของโมดูโลแท้นะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda มีรับประกันให้ทุกชิ้น แล้วก็เมแจ้งความคุ้มครองประกันภัยชั้นหนึ่ง คุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งพร้อมกับวันรับรถนะคะ ทุกชิ้นจะมีรับประกันของประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็มีการรับประกันชิ้นงานของการติดตั้ง เนื่องจากว่าติดตั้งที่ศูนย์โดยช่าง Honda นะคะ ทุกชิ้นก็จะมีรับประกันให้ค่ะ ด้านหน้านะคะของรุ่นนี้ EHEV RS นะคะ ก็จะมาด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ต เป็นสีดำ piano black ค่ะ เป็นดำเงา โลโก้ Honda เป็นโครเมียมกรอบสีฟ้า มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส สีแดงนะคะ ติดตั้งที่กระจังหน้า ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ สำหรับรุ่น อาร์ เอส เวลาเปิดใช้งานก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเปิดใช้งาน รถที่สวนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะคะ ว่าเราเปิดไฟเลี้ยว ไฟก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดด้วยนะคะ เป็นของแท้ คิ้วกันสาดก็จะติดตั้งที่ขอบประตูทุกประตูเลยนะคะ สี่ชิ้นด้วยกัน คิ้วกันสาดก็ตามชื่อของเขาเลยนะคะ กันสาดเวลาที่จอดรถตากแดดนะคะ เราสามารถลดกระจกเพื่อระบายความร้อนในห้องโดยสารนะคะ โดยการลดลงมานิดนึงนะคะ ให้อยู่ในระยะของคิ้วกันสาดค่ะ อากาศภายในห้องโดยสารก็จะถูกระบายออกมา หากมีความร้อนนะคะ หรือถ้าฝนตกนะคะ ฝนก็จะไม่กระเด็นเข้าห้องโดยสาร นอกจากจะสวยแล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นของแท้ติดตั้งโดยช่าง Honda ทุกชิ้นค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็ดีไซน์สปอร์ต เป็นสีดำนะคะ ตัดกับโครเมียมรมดำแบบนี้ค่ะ เป็นแบบน็อตสี่รูนะคะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของดันลอปค่ะ ขนาดของยางนะคะ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ อ้อขออภัยค่ะ อาร์ หนึ่งหก นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ มีดิสเบรกสี่ล้อนะคะ สำหรับรุ่น อี เอช อี วี ค่ะ ในส่วนของคุณภาพของยางนะคะ Honda รับประกันให้ไม่เกิน สอง ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ มือเปิดประตูด้านนอกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ที่ประตูคู่หน้านะคะ ก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุมการล็อก และปลดล็อกที่มือจับประตูนะคะ มีปุ่มสีดำสามารถกดล็อกได้เลย หากมีกุญแจอยู่ใกล้กับประตูรถ ในระยะ แปดสิบ เซนติเมตร ไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะคะ ก็สามารถกดควบคุมการล็อกและก็ปลดล็อกที่มือจับประตูได้เลย โดยไม่ต้องหยิบกุญแจออกมานะคะ กุญแจก็จะมีให้สองชุดแบบนี้นะคะ สามารถกดล็อกจากกุญแจรีโมทได้ด้วย ล็อก ปลดล็อกนะคะกดเปิดฝากระโปรงท้าย แล้วก็กดสตาร์ทเครื่องยนต์จากกุญแจรีโมท เพื่อปรับอุณหภูมิในห้องโดยสาร เวลาที่เราสตาร์ทรถจากรีโมทนะคะ เครื่องยนต์ก็จะทำการเปิดแอร์ให้นะคะ ทำให้ห้องโดยสารเย็นนะคะ ขณะที่เรากำลังเดินทางไปที่รถค่ะ การสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทไม่สามารถขับออกไปได้นะคะ จะต้องสตาร์ทจากที่ตัวรถเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีสปอยเลอร์นะคะ เป็นสีดำ อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ติดตั้งมาสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะคะ สปอยเลอร์ก็จะเป็นสีดำนะคะ ดำเงา มีเสาอากาศครีบฉลาม สีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงาน ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดตั้งที่มุมกันชน ทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาชิ้นงานสเกิร์ตจะทำสีเดียวกับตัวรถค่ะ พอติดตั้งแล้วก็จะสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ รับกับสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็สปอยเลอร์ด้านบนแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดค่ะ เซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนนะคะ เวลาผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ อาร์ ค่ะ เวลาถอยใกล้สิ่งกีดขวาง ก็จะร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถชะลอความเร็วหรือว่าเบรกรถได้ทันค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีกล้องส่องภาพด้านหลังด้วยนะคะ ปรับมุมมองได้ สาม ระดับ ใต้โลโก้ Honda ก็จะมีปุ่มสำหรับการกดเปิดนะคะ ฝากระโปรงท้าย เวลาเปิดออกมานะคะ ก็สามารถหยิบของใส่ด้านหลังนะคะ ได้อย่างกว้างขวางค่ะ จุของได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็จะมีในส่วนของของพรีเมียมที่เมย์แถมให้นะคะ หมอนผ้าห่ม หมอนรองคอที่หุ้มเบลต์ กระบะถาดท้ายค่ะ เป็นของแท้นะคะ ตัวนี้ ด้านล่างก็จะมีชุดปะยางฉุกเฉิน ในรุ่นที่เป็น อี เอช อี วี จะไม่มีล้ออะไหล่นะคะ จะมีชุดปะยางฉุกเฉินให้ค่ะฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถค่ะ สลักการดึงเปิดจะอยู่ในห้องโดยสารนะคะ เวลาขับรถไปที่ปั๊มก็จอดด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้เข้ากับหัวจ่ายที่ปั๊มน้ำมัน เลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง แก๊สโซฮอล์เก้าห้า และสูงสุดที่ อี ยี่สิบ ค่ะนอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังมีกล้องแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะคะ หรือว่าเลนวอชค่ะ ติดตั้งอยู่ที่กระจกมองข้างด้านซ้าย เวลาที่เปิดใช้งานนะคะ กดที่ก้านไฟนะคะ ด้านขวาของพวงมาลัย หรือกดไฟเลี้ยวซ้าย ภาพจากกล้องนะคะ ก็จะไปแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียง ทำให้สามารถมองเห็นมุมอับสายตาด้านซ้ายนะคะ เช่นรถจักรยานยนต์ เวลาที่ลูกค้าจะเปลี่ยนเลนก็สามารถมองเห็นมุมอับด้านซ้ายได้นะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เมย์มีพิเศษให้สำหรับเคลือบเซรามิก หลังจากจบรีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้จะทำเคลือบเซรามิกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก่อนนำรถขึ้นเทรลเลอร์จัดส่งสำหรับเย็นวันนี้นะคะ เพื่อให้ถึงบ้านลูกค้าเช้าวันพรุ่งนี้ ในการจัดส่งนะคะ ก็จะมีพนักงานขับรถนะคะ ขับรถสไลด์ แล้วก็นำรถของลูกค้าไปส่งให้ถึงช่วงเช้านะคะ ของวันที่เรานัดหมายกัน ไม่สามารถระบุนะคะ เวลาที่จะให้รถไปถึงได้นะคะ จะส่งช่วงเช้า ของวันที่เรานัดหมายกัน เพราะฉะนั้นหากลูกค้ามีฤกษ์ เช่น เก้าโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยงอะไรแบบนี้นะคะ พนักงานขับรถจะนำรถไปส่งช่วงเช้าตรู่ให้ก่อน แล้วจอดในจุดที่ลูกค้าให้รถลงจอด พอถึงช่วงเวลาตามฤกษ์ของลูกค้า ลูกค้าก็สามารถทำพิธีรับรถใหม่ได้เลยนะคะ ตามฤกษ์ตามเวลาของลูกค้าได้เลยค่ะ ไม่สามารถระบุให้ไปลงตามวันแล้วก็เวลาที่เป็นฤกษ์เป๊ะๆได้นะคะ แต่ว่าจะส่งในช่วงเช้าเนื่องจากว่ารถเทรลเลอร์เป็นรถขนาดใหญ่ บางสถานที่นะคะ ในเมืองอาจจะมีช่วงจำกัดเวลาในการขับ เพราะฉะนั้น คนขับจะขับออกแต่ตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ อาจจะตีสองตีสามช่วงกลางดึกเพื่อให้ไปถึงบ้านลูกค้า ในช่วงเช้านะคะ อันนี้เป็นข้อจำกัดสำหรับการใช้บริการจัดส่ง แล้วก็ต้องชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เข้าบัญชีบริษัทก่อนส่งมอบรถ หนึ่ง วัน เพื่อให้การเงินออกใบเสร็จนะคะ ทางบริษัทไม่มีนโยบายเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่รับบริการจัดส่งค่ะ ก่อนส่งมอบรถเมย์ก็จะทำรีวิวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปภาพนิ่งจุดต่างๆนะคะ จุดที่ติดตั้งอุปกรณ์ เพื่อให้ลูกค้าได้ตรวจสอบก่อนว่าติดตั้งอุปกรณ์ครบไหมนะคะ ตามข้อตกลงที่เมย์ให้ไว้ในใบเสนอราคา แล้วก็ทำคลิปรีวิวแบบนี้ให้ดูทุกคันนะคะ สามารถเข้าไปชมรถของลูกค้าที่ซื้อกับเมย์ได้นะคะ ในช่อง YouTube เซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ อันนี้เป็นภายนอกนะคะสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง สวยครบสปอร์ตประหยัดมากๆนะคะสำหรับคันนี้ท่านใดสนใจนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda City มีทั้ง สี่ ประตู ห้า ประตู เทอร์โบ หรือ อี เอช อี วี สนใจรุ่นไหน สีไหนนะคะ ก็สามารถทักหาเมย์ได้ตามช่องทางที่เมย์ให้ไว้นะคะ ทักไปทางเพจ หรือว่าทักไปทางไลน์ก็ได้นะคะ เมย์ตอบทันทีนะคะ ถ้าสะดวก แต่ถ้ายังไม่ตอบอาจจะติดภารกิจอยู่ เช่น ติดลูกค้าหรือว่ากำลังรีวิวรถอยู่ อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าตอบทุกท่านแน่นอน ยังไงก็ทักไปกันได้นะคะ ทางเพจทางไลน์ หรือเร่งด่วนต้องการจองทันทีก็โทรมาได้ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหลังกันก่อน สำหรับด้านหลังนะคะ ประตูก็เปิดได้กว้าง รถไม่สูงมากนะคะ ก้าวขึ้นลงได้อย่างสะดวก คันนี้ภายในเป็นโทนสีดำ เบาะหนังสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง ทุกตำแหน่งที่นั่งก็จะมีเข็มขัดนิรภัยนะคะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง หลังคาด้านบนเป็นสีดำค่ะ มือเปิดประตูด้านในเป็นโครเมียมนะคะ แผงข้างประตูก็จะบุหนังแบบนิ่มนะคะ แล้วก็เดินตะเข็บด้วยสีแดงแบบนี้ค่ะ คันนี้ติดตั้งคิ้วบันได แอล อี ดี นะคะ จะมีไฟเฉพาะคู่หน้าค่ะ แต่เป็นชุดเดียวกันนะคะ หนึ่งชุดมีสี่ชิ้น มีไฟเฉพาะคู่หน้าแบบนี้เลยค่ะ เป็นของแท้ติดตั้งโดยช่าง Honda เบาะนะคะ ก็จะเป็นหนัง ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีการ เดินด้ายด้วยสีแดงแบบนี้ค่ะ ดีไซน์ตัวเบาะโอบกระชับด้านข้างนะคะ นั่งสบาย แล้วก็มีถุงลมนิรภัยนะคะ อยู่ที่เบาะด้านข้างแบบนี้คู่หน้าเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีถุงลมนิรภัยที่พวงมาลัย คอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ม่านถุงลมซ้ายขวานะคะ รวม หก จุดด้วยกันสำหรับถุงลมนิรภัยค่ะ แผงข้างประตูฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุม กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้ค่ะ ใช้ง่ายสะดวกสบายมากๆนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีปุ่มสำหรับล็อกกระจก หน้าต่างทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้าเป็นออโต้ฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ ในส่วนของโลโก้ฟิล์มนะคะ ตัวนี้จะเป็น สาม เอ็ม Ceramic ซี เอ็ม Plus นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถลบออกได้โดยการใช้สำลีหรือว่าทิชชู่ชุบ แอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เช็ดออกได้เลย เช็ดจากด้านในนะคะ โลโก้ฟิล์มต่างๆที่อาจจะบดบังสายตาเมย์ไม่ได้ลบให้นะคะ เพื่อให้เห็น ยี่ห้อฟิล์มนะคะ ที่เมย์แถมให้ ติดไปพร้อมกับรถแบบนี้เลย แต่ถ้าลูกค้าอยากลบออกก็ตามที่เมย์แนะนำนะคะ ใช้สำลีหรือว่าทิชชู่ชุบกับแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือที่เป็นส่วนผสมของแอลกอฮอล์เช็ดออกได้เลยค่ะ ในรุ่นนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ จะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัย ปุ่มนี้เอาไว้ทั้งสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดับเครื่องค่ะ เงื่อนไขการสตาร์ทนะคะ มีกุญแจอยู่ในรถ แต่ไม่ต้องไขนะคะ แค่พกมาไว้ในรถเฉยๆ จากนั้นเหยียบเบรกค่ะ เหยียบแป้นเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งปล่อยมือได้เลย เครื่องยนต์ทำงานนะคะ เครื่องติดเรียบร้อยแล้ว มาตรวัดนะคะก็อ่านค่าได้ง่ายค่ะ มีจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที นะคะ มีรอบความเร็ว เลขไมล์รวม อุณหภูมิภายนอกนะคะ ปริมาณน้ำมัน ตัวเลขชัดเจนอ่านค่าได้ง่ายมากๆนะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัย ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติบนพวงมาลัย ระบบหน่วงความเร็วนะคะ อยู่ด้านหลังพวงมาลัย เวลาลงทางลาดชันลงเขา ก็สามารถใช้ควบคู่กับเกียร์ บี นะคะ แล้วก็มาควบคุมการหน่วงนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยมีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนค่ะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto พลาสติกตัวนี้ถ้าเมย์แนะนำนะคะ รับรถไปแล้วแกะออกได้เลย เพราะว่าถ้าตากแดดแล้วนะคะ กาวในพลาสติกอาจจะซึมลงไปหน้าจอได้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้แกะนะคะ พลาสติกที่ติดอยู่ที่หน้าจอ แต่ว่าตอนนี้เมย์ยังไม่แกะให้นะคะ คันนี้มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ ปรับมุมมองได้สามระดับนะคะ มุมกว้าง มุมปกติ แล้วก็มุมสูง อันนี้เป็นมุมกว้างค่ะ มุมปกติภาพเสมือนจริง แล้วก็มุมสูงเวลาถอยใกล้ฟุตบาทนะคะ ก็สามารถกดตามปุ่มบนหน้าจอได้เลยตามรูปบนหน้าจอนะคะ กว้าง ปกติ แล้วก็มุมสูงค่ะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ ใกล้ไกลจุดปะตรงนี้นะคะ ก็จะใกล้ในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาถอยใกล้สิ่งกีดขวางก็สามารถมองภาพจากหน้าจอ แล้วก็ฟังเสียงเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะคะ จะมีเสียงเซ็นเซอร์เตือนค่ะ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ หรือว่าแอร์ออโต้ หากต้องการกดออโต้ก็กดปุ่มนี้ได้เลย จะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นคำว่าออโต้ เขาจะปรับให้เองค่ะ ปรับอุณหภูมิให้เองเลย หรือถ้าลูกค้าอยากปรับเองก็หมุนได้ค่ะ ลดพัดลม เพิ่มพัดลม เพิ่มอุณหภูมินะคะ ปุ่มนี้หมุนด้านขวาค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ อยู่ที่ สามสิบสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ หมุนด้านซ้าย หมุนไปเรื่อยๆเลย ต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศา หรือหากต้องการให้ห้องโดยสารเย็นเร็วกด Max Cool ค่ะ เวลาที่กดใช้ Max Cool นะคะ พัดลมเพิ่มแรงสุด อุณหภูมิลดต่ำสุด ทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วค่ะ เปิดปิดแอร์ก็ on off ตรงนี้ได้เลย เอ ซี on นะคะ สังเกตถ้าแอร์ไม่เย็น ดูว่าเป็น off อยู่หรือเปล่า ให้กดเป็น on แบบนี้นะคะ อากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ ปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา ไฟสีส้มทำงาน แต่ถ้าต้องการให้อากาศภายนอกเข้ามาก็ กดปิดไฟสีส้มนะคะ ให้หายไปแบบนี้แต่ว่ากลิ่นควันฝุ่นอากาศภายนอกก็จะเข้ามาในห้องโดยสาร เพราะฉะนั้นหากต้องการไม่ให้มีกลิ่นหรือควันหรือฝุ่นภายนอกเวลาเราขับรถในเมืองอะค่ะ ก็กดปิดตัวนี้ให้มีไฟสีส้มทำงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเลือกทิศทางแอร์ค่ะ ว่าต้องการให้ลมแอร์ออกทางไหน ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย หมุนเลือกใช้ได้เลยค่ะ ตามความต้องการ มีฝ้าเกาะกระจกหน้ากดไล่ฝ้าหน้า มีฝ้าเกาะกระจกหลังกดไล่ฝ้าหลัง ไม่มีก็กดปิดออกไปได้เลยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ เย็นฉ่ำทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ มีที่วางแก้วน้ำให้ สอง ตำแหน่งสำหรับคอนโซลกลาง ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเวลาใช้งานดึงขึ้น จะมีไฟสีแดงทำงาน เวลาปลดเบรกนะคะ ให้เหยียบแป้นเบรกก่อน แล้วก็กดลงแบบนี้เป็นการปลดเบรกมือไฟฟ้านะคะ ออโต้เบรกโฮนะคะ จะเป็นเบรกชั่วคราว เอาไว้ใช้ในเมืองนะคะ ใช้ควบคู่กับการคาดเข็มขัดนิรภัย ทำงานเฉพาะเวลาที่ลูกค้าคาดเข็มขัดนิรภัย เพราะฉะนั้นทุกครั้งต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ อ่า จากนั้นค่ะ ลูกค้าใส่เกียร์ D เลย ตอนนี้เมย์ไม่ได้กดเบรกโฮนะคะ เราจะกดไว้เลยก็ได้ หรือจะกดระหว่างขับก็ได้นะคะ เวลาที่เบรกโฮทำงานนะคะ จะมีสัญลักษณ์เบรกโฮแล้วก็ตัว A อยู่ด้านล่างแบบนี้ที่เป็นสีเขียว แต่ว่าตำแหน่งเกียร์เป็นเกียร์ D เราสามารถปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกได้เลยนะคะ รถจะหยุดชั่วคราวให้ หากต้องการขับขี่ออกไปก็เหยียบคันเร่งออกไปได้เลย ตัว A หายไป แต่ถ้าเราไปจอดอีกสมมุติติดไฟแดงอีกค่ะ จอดเลขไมล์อยู่ที่ศูนย์ ตัว A ขึ้นทำงานแบบนี้นะคะ รถเบรกให้ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ ตำแหน่งเกียร์ยังคงอยู่ที่เกียร์ D แล้วก็เมย์พักเท้าได้เลยค่ะ เมย์ไม่ได้เหยียบเบรกนะคะ รถก็จะหยุดให้แบบนี้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ต่อหนึ่งการทำงาน แต่ถ้าเราอยากขับออกไปก็เหยียบคันเร่งออกไปได้เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ลดอาการเมื่อยล้า เวลาที่เราขับรถในเมืองที่รถติดบ่อยๆ ต้องเหยียบเบรกบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถกดใช้ออโต้เบรกโฮได้เลย หากยกเลิกการใช้ก็กดปุ่มเดิมค่ะ ปุ่มนี้ใช้ก็กดยกเลิกการใช้ก็กดปุ่มเดียวกันค่ะ คันนี้มีพนักเท้าแขนเป็นกล่องเก็บของให้ด้วยนะคะ หุ้มหนัง ใช้งานได้ สะดวกสบายค่ะ ใช้งานได้จริง ด้านบนก็จะมีไฟ อ่านแผนที่นะคะ ไฟเก๋ง ที่บังแดดก็จะมีกระจกให้นะคะสำหรับทั้งสองฝั่งเลยทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้าก็ดีไซน์สปอร์ตนะคะ ตกแต่งด้วยสีแดง ตัดกับสีดำนะคะ สวยสปอร์ตมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะที่ติดตั้งให้กับรถยนต์ Honda City คันนี้ อีกอย่างหนึ่งค่ะ คันนี้ติดตั้งไฟส่องสว่างที่เท้าให้ด้วยนะคะ เป็นของแท้ ของแท้มีสีเดียวนะคะ แสงสีขาวแบบนี้เลือกสีไม่ได้นะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งของแท้จาก Honda ติดตั้งโดยช่าง Honda มีรับประกันให้ทุกชิ้นค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ ก็อย่าลืมทักหาเมย์ได้นะคะ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าหรืออีกหนึ่งเพจเซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ หรืออีกหนึ่งช่องทางกับการติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ โทรมาได้หากต้องการจองทันทีที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด ค่ะ ซื้อขายออนไลน์กับเมย์ปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมย์เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทโคราชฮอนด้าออโตโมบิลจำกัดนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นที่ปรึกษาการขายมา สิบ ปีแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบได้เบอร์ออฟฟิศนะคะ ศูนย์ สี่ สี่ สอง แปด สอง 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 ต่อเบอร์ต่อหมายเลข หนึ่ง สอง เก้า นะคะ เป็นออฟฟิศฝ่ายขายค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่เงินจอง ค่ารถยนต์นะคะ ทุกอย่างโอนเข้าบัญชีบริษัท ได้ใบเสร็จทุกยอดไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ซื้อขายได้ง่ายๆเลยนะคะ ขายด้วย เมย์ซื้อขายทุกเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นซื้อสด ดาวเท่าไหร่ก็แจ้งได้นะคะ หรือว่า กรณีทำไฟแนนซ์นะคะ เมย์มีบริการ ทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ไฟแนนซ์ติดต่อนัดหมายลูกค้าตามวันเวลาสถานที่ที่ลูกค้าสะดวกได้เลยนะคะ ก็นัดหมายกับไฟแนนซ์เมย์ได้เลย ไฟแนนซ์อนุมัติก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งให้ อุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นติดตั้งโดยช่าง Honda นะคะ มีรับประกันให้ทุกชิ้น มีบริการจัดส่งหากไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูม จัดส่งด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ คิดค่าจัดส่งนะคะ กิโลเมตรละ ห้า บาทเท่านั้น หรือถ้าสะดวกมารับรถที่โชว์รูม ก็มาได้ค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ มาง่าย เมย์ส่งพิกัดให้นะคะ แต่ถ้าอยากมาแบบ ไม่ได้นัดหมายก็มาได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ขาเข้าโคราช ตรงข้ามตลาดเซฟวัน ติดถนนเลยนะคะ มาถึงก็จอดรถได้เลย ที่จอดรถเยอะมากนะคะ โชว์รูมขนาดใหญ่ สอง ชั้น ศูนย์บริการครบวงจร และที่สำคัญนะคะ สต็อกเก็บรถของเราเป็นอาคารเก็บรถในร่มนะคะ จุได้ถึง ห้าร้อย คัน รถของลูกค้ามั่นใจได้ไม่มีโดนแดดโดนฝนอย่างแน่นอน ดูแลให้เป็นอย่างดีก่อนถึงมือลูกค้าค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถูกใจยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะ หรือหากอยากซื้อรถ Honda สักคัน นึกถึงเซลล์เมย์โคราชนะคะ ติดต่อกับเมย์ได้ทุกช่องทาง ยินดีบริการทุกๆท่านด้วยความเต็มใจ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ